มันต้องมาเวทบูแน่นอน เป็นไง การอ่านเกมยังเหมือนเดิมครับมาดิเจ้าบูเหรอ ต้องเอาชีวิตแรกนะจ๊ะ แก้แค้นครับ อุ้ยเมดมันเก็บ2ว่ะ บินครับ เฮ้ยอุ้ยต้องรีบบินแล้ว ครับเฮ้ยคุณปู โอ้ มาละเพื่อน โอ้4ตัวบินหมดครับอย่างนี้2อีกตัวหนึ่ง เก็บ3ไปครับ ซาต้ายังเล่นได้อยู่ไหมเนี่ยลองแล้วกัน <laughs> ไม่ได้เล่นนานมากเลยเนี่ย
ยินดีต้อนรับ
ไปครับ
ROV
เดินเกมเหมือนเดิมแล้วกัน
ในอีก5วินาที
ใกล้ที่สุดนะ ตรงนี้2ครับ ไม่ต้องรีบเคลียร์กลางนะ รีบไปจะโดนรวบ อยากได้นกอะ เฮ้ยมันเป็นอะไรนะปู เฮ้ยบนใจเย็นเรียบร้อย1ตัว เคลียร์ครับ ตัวเดียวอีกตัวเดียวโอเค เราแท็กป่าไม่ได้นะเพราะว่า ป่าเรามันไม่ยอมมาแท็กกลาง <laughs> ถ้าไปแท็กอาจจะโดนด่าได้ เดี๋ยวเคลียร์กลางอีกเวฟครับ อ่ะดักไอ้นี้ไปก่อน เจ็บไปเจ็บไป ต้นเกมก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เล่นให้เลเวล4ครับ จะเลเวล4แล้ว โอ้ยเพื่อนใจเย็น3อยู่4แล้วไปเลย นี่ไงโอ้โห อ้าวไม่ตาย นะขอแก้ตัวใหม่ขอแก้ตัวใหม่ <laughs> เขินเลยเมื่อกี้ เขาบ่นอะไรกันเนี่ย มันต้องมาเวทบูแน่นอน เป็นไง การอ่านเกมยังเหมือนเดิมครับ มาดิ จะเอาบูเหรอ ต้องเอาชีวิตแลกนะจ๊ะ เคลียร์กลางครับ แท็กแท็กแท็ก15 วิมีบินครับ ยังไม่เอาบูเลย รอบินลงกลางนะ เฮ้ย ไม่มาสักทีวะ อ้าว เมดเขาไปไหนเนี่ย จะแก้แค้นซะหน่อย เมื่อกี้ ทำเราอาย ขายขี้หน้าไป แก้แค้นครับ อุ้ยเมดมันเก็บ2ว่ะ มันรอดอีกแล้ว คุณปู หนังเหนียวจริง อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น เราต้องไปช่วยบนละ เหมือนฟอร์เรนจะโดนกด ไม่เหมือนนะ โดนไปกี่ตัวแล้วนะ 2 ตัว ขอละกันนะ คีย์เว็บนี้ รับกลางครับ บน2 โอเค เอรันดอร์ก็ไปช่วยนะ บินซะเลย เฮ้ย คีล่า ไม่ไหววะ ไปละ คีล่าลงล่างนะเพื่อน เห็นเปล่า เฮ้ย มันมากลางว่ะ มันแค้นเราว่ะ ล่างเยอะว่ะ ผมว่าคีล่าอยู่แถวนี้แหละ ถ้ามันไม่อยู่ป้อมกลางก็แตก เอาดิ อ้าว ได้กลาง เสียล่าง น่าจะคุ้มอยู่นะ แต่อาจจะโดนด่านะ เมดไม่เติมเลย ไม่เป็นไร ป้อมกลางสำคัญกว่าครับ เดี๋ยวเอาคืนให้นะ บินครับ เฮ้ย โอ้ย ต้องรีบบินแล้ว ครับ เฮ้ย คุณปู โอ้ รอด โอเค มาดีครับ เงินอยู่ที่1
รวมตัว ช่วยดู
เคลียร์คีป โอ้โห ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว อ้าว <laughs> ไม่มีบินนะเมื่อกี้ได้ค่าเฉย เราต้องบินกันป้อมไหมเนี่ย โอ้ฟอร์เรนตายก็ เฮ้ยมาดิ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  ต้องไปเติมบนแล้วครับ4ตัว 4 หรือ 5 มาละเพื่อน โอ้4ตัวบินหมดครับอย่างนี้2ตัวนึง เก็บ3ไปครับ ฟอร์เรนใจเย็น กำลังไปช่วยฟอร์เรน แข็งใจไว้ฟอร์เรน มาไม่ทัน โอเคทำดีแล้วฟอร์เรน มันมาอีกแล้วพี่กบบินเลย บินหยอกครับบินหยอก ต้องทำเลนแทนฟอร์เรน <laughs> ขยันตายซะด้วยนะ เคลียร์ไปเลยครับ ทีมเขาเอา dark อะไปดีเพื่อน ไปดีเข้า dark หน่อยเดี๋ยวผมบินเปิดเลยเนี่ย บินไปเลย ไอ้ปูเสร็จแล้วปูไปแล้ว แย่งไม่ได้ นี่ไง ได้คิวด้วยครับ โอ้โหเอาอะไรไปรอดอะไรอย่างงี้ จะเอาบูอีกแล้วเอ้ย เยอะต้องบินครับเดี๋ยวโดนรวบ โอเค ได้วะ นี่ไง <laughs> จะมาเอาเราแครี่ 2-1 ซาต้ามันยังแรงอยู่นะ เฮ้ย สวย เออ จบได้ปะเนี่ย จบเพื่อนบอกจบโอเคจบก็จบ จบก็จบ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเกมนี้ ไม่บินตกเลย ปกติบินตกตลอด นี่ไง โอเค เฮ้ย ตัวอื่นมันก็ดีกว่าเนาะ แต่ซาต้า มันเป็นลูกรักไง MVP โอ้โหสุดยอด10 ตาย 3 damage 37%